หลังจากที่ Gildur โดน buff รอบนี้นะครับบอกเลยว่ากลับมาโหดอีกครั้งครับโดยเฉพาะเล่นคู่กับ combo Alice มันคือ combo ที่ล็อกได้เท่ากับตายชัวร์ๆครับเพราะว่ามันจะมีวง ulti ของ Gildur วง ulti ของ Alice เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดู Gildur หลัง buff มันต่างจากเดิมยังไง แล้ว combo กับ Alice เนี่ยมันโหดขนาดไหน Gildur patch นี้ครับกลายเป็นหนึ่งตัวที่โซนได้แล้วนะครับเพราะว่า skill สองของ Gildur เนี่ยปาออกไปแล้วมันจะแช่วงไว้ด้วยครับเดินมาเหยียบคือเจ็บเลยนะครับแล้วก็ Gildur ตีไกลขึ้นด้วยครับมันเลยทำให้ตัวของ Gildur เนี่ยมันเก็บ passive ง่ายครับแล้วก็เอามาเล่นเลนกลางได้แล้วด้วยพอมันเอามาเล่นคู่กับ Alice เนี่ย Alice เป็นตัวป่วนอยู่แล้ว Gildur ก็เป็นอีกหนึ่งตัวป่วนแถมแรงคู่เลยนะครับฝั่งตรงข้ามเจอหน้าเนี่ยคือแทบไม่อยากจะยืนนะครับเพราะว่ามันจะเจ็บตลอดเวลาเลยโอเคเดี๋ยวเรามาดูเซต item rune พลังแฝงของ Gildur กันก่อนนะครับสำหรับ boots เนี่ยผมแนะนำเป็นบูทนี้เลยบูทลด cooldown เท่านั้นนะครับเพราะว่าตัวของ Gildur ต้องการที่จะ skill สองบ่อยๆมันเก่งที่ skill สองเพราะฉะนั้นเนี่ยไปออกบูทเจาะเวทมันแรงจริงครับแต่ว่า skill สองมันใช้ไม่ได้บ่อยแล้วมันก็ไม่ได้แรงถึงขั้นแบบยิง skill สองทีเดียวตาย Gildur มาต้องการ skill สองเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการเล่นบูทลด cooldown เนี่ยคือจะเหมาะที่สุดนะครับผม ต่อมาเราจะขึ้นเป็น Agony ครับ Agony ให้ลด cooldown ด้วยแล้วก็ให้ damage dot เรื่อยๆด้วยครับซึ่งดีกับ Gildur มากๆแล้วก็เอามาเล่นคู่กับ Boomstick เลยนะครับ Boomstick เป็น item boost damage ที่ดีมากๆเพราะว่ามันได้โบนัส damage แล้วก็ระเบิดเป็นวงกว้างด้วยนะครับผม ชิ้นต่อมาก็จะเป็นมงกุฎเพื่อเอามาเร่งพลังเวทนะครับมงกุฎจะทำให้พลังเวทของตัวเราเยอะขึ้นนะครับ แล้วก็มาที่ Staff of Null ต่อเลย Staff of Null เนี่ยจะทำการเจาะเกราะให้เราเพราะว่าตอน timing ชิ้นที่ห้าเนี่ยฝั่งตรงข้ามจะเริ่มมีเจาะเกราะกันแล้วไอ้จะเริ่มมีการเวทกันแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราควรจะมีเจาะเกราะชิ้นนี้นะครับผมส่วนชิ้นสุดท้ายเนี่ยผมชอบสมุดเขียวนะครับมันให้พลังเวทเยอะมันให้ลด cooldown ด้วยอย่างที่ผมได้บอกไปเนาะผมเล่น Gildur ผมต้องการลด cooldown นะครับพอเราได้ item ชิ้นอ่าเราเราได้ item มาครบแบบนี้แล้วเนี่ย เราต้องการออกอะไรต่อมันสามารถออกได้โดยการที่เราเปลี่ยนบูทออกครับ Gildur เป็นตัวที่ไม่ต้องใช้บูทได้นะครับผมเพราะว่าตัวมันมี skill หนึ่งที่มันกระโดดได้เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยรองเท้าอาจจะไม่จำเป็นแล้วมันก็ยิง skill สองอยู่ไกลนะครับมันไม่จำเป็นที่จะต้องไปวิ่งไล่อะไรขนาดนั้นนะครับผมก็เลือกออก item ได้เลยส่วนตัวแล้วเนี่ยผมชอบเป็นอ่าคาถาดูดเลือดเพราะว่ามันให้ลด cooldown ด้วย เราทดแทนลด cooldown บูทที่เราหายไปเนาะให้ให้มาเป็นคาถาดูดเลือดเอ่อเวลาที่เรา poke เขาเนี่ย คือเขาเจ็บใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเราโดน poke กลับเนี่ยอันเนี้ยคือเราสามารถดูดเลือดได้จากคาถาดูดเลือดมันทำให้เราเนี่ยเล่นได้ต่อเนื่องมากขึ้นนะครับพอ mana หมดนะครับผมเราขายคาถาดูดเลือดออกเป็นสร้อยรี mana ตรงนี้ก็เล่นได้เหมือนกันสร้อยรี mana ก็ให้ลด cooldown เหมือนกันเอ้ยอ่าให้ลด cooldown ด้วยแล้วก็ให้ฟื้นฟู mana เรื่อยๆด้วยก็เหมือนมี buff ฟ้าในตัวเนาะเราก็ไม่ต้องกลับบ้านครับเอ่อ late game เนี่ยตังเราเริ่มเยอะทุกคนเราสับของไปมาได้นะครับถ้าอยากได้แรงๆก็ดาบ Apocalypse เลยแต่ผมว่าแค่นี้คือมันแรงแล้วเราไม่จำเป็นที่จะต้องกระโดดเข้าไปใช้ Apocalypse ต่อยก็ได้ ส่วนตัวแล้วก็คือนี่แหละครับเป็นคาถาดูดเลือดแทนบูทเนาะแต่ว่า ส่วนมากเกมมันก็จะจบก่อนที่เราจะไปคาถาดูดเลือดทุกคนมันก็จะจบประมาณเนี้ย ผมจะไม่ได้ออกของกันอะไรนะครับ อ่าถ้าอยากออกกันจริงๆเนี่ยเราสามารถออกตัวแข็งได้เนาะตัวแข็งแทนแทนชิ้นที่หกได้แต่แต่อย่างที่ผมได้บอกอะ Gildur เราไม่ใช่ตัวที่แบบเราต้องการที่จะไปคุกวงในขนาดนั้นถึงแม้ว่า ulti เนี่ยมันจะเข้าไปจับเข้าไปอะไรแต่ว่า Gildur มันเก่งที่ skill สอง แค่ skill สองให้โดนผมบอกเลยมี Impact โคตรๆนะครับใน item ประมาณนี้โอเคในส่วนของพลังแฝงเนี่ย Holy Thunder อยู่แล้วครับพลังแฝงหลักนะครับสาย poke เล่น Holy Thunder หมดนะครับพลังแฝงรอง Gildur เราจะเล่นเป็น ฟื้นฟู mana เพราะว่าตัว Gildur mana หมดไวมากนะครับผมต้องใช้ฟื้น mana นะครับแล้วก็เจาะเกราะนะครับผม แล้วก็สีแดงพลังแฝงสีแดงก็เป็นลูกไฟเลยนะครับผม แล้วก็เป็นเพิ่มเพิ่มพลังเวทนะครับก็จะประมาณนี้แรงๆเลยนะครับ อ่าในส่วนของ rune นะครับ rune เนี่ยสีแดงจะเป็น Desolate นะครับ ส่วนสีม่วงจะเป็น Spirit ส่วนสีเขียวจะเป็น Strength เนาะก็เป็น rune เจาะเวททั่วไปเลยนะครับ อ่าส่วน spell spell ก็เป็น Flicker นะครับผมแนะนำว่าเป็น Flicker เลยเพราะว่า มันเอาไป combo กับ ulti ได้นะครับผมโอเคเซเทม rune พลังแฝงก็จะประมาณนี้นะครับผมก่อนจะเข้าไปรับชมในตัวเกมรบกวนทุกคนช่วยกันเช็คกันหนึ่งว่ากดติดตามผมแล้วหรือยังถ้ากดแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับถ้าใครที่ยังไม่กดรบกวนกดให้กันนิดนึงนะครับผมมันจะหนึ่งแสน sub แล้วนะครับช่วยผมหน่อยนะครับผมโอเคถ้าทำทุกอย่างแล้วก็ไปรับชมความสนุกในตัวเกมเลยครับผมผมขอแนะนำเพจแอดมินต้น ที พี เจ็ด skin rare เพียบการันตีผู้ติดตามมากกว่า สองแสน คนชื่อเพจอยู่ใต้คลิปนี้เลยครับ Khanthep เว็บบริการเติมเกมออนไลน์ที่มีเกมให้คุณเลือกมากมายไม่ว่าจะเป็นเกมมือถือหรือว่าเกม พี ซี อีกทั้งยังมีเกม RoV ที่มีโปรโมชั่นถูกสุดๆที่สุดในประเทศไทยสามารถใช้บริการได้แล้ววันนี้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท khanthep ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับผมวันนี้ก็มาเล่น
ยินดีต้อนรับสู่ อาโอ วี
Gildur หลัง buff นะครับแล้วก็เอามา combo กับ Alice ด้วยนะครับเป็น Gildur เลนกลางนะครับผม Gildur เนี่ยถ้าถามผมว่าเอามาเล่นกลางได้ไหมตอนนี้มันหยิบมาเล่นได้แล้วแต่ว่าต้องมี
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
combo นะครับถ้าหยิบมาเล่นด้วยตัวคนเดียวเนี่ยจะไม่ได้เก่งแต่ถ้าเกิดหยิบมาแล้วมี combo โคตรเก่งเลยครับผมอย่างเช่น combo กับ Alice นะครับทุกคนเห็นป่ะเมื่อกี้เนี่ยผมเปิด stun ไป Alice เปิด stun ต่อเนี่ยเลือดหายไปครึ่งหลอดแล้วนะครับตรงนี้ผมจะ poke คนต่อนะครับเพราะว่าเขาเจ็บแล้วเนาะในจังหวะแรกเนี่ยดูดีแค่ผมกับ Alice เนี่ย skill ไปเนี่ยเลือดหายไปประมาณ สามสิบเปอร์ได้เลยนะครับผม เดี๋ยวเราสวนกลับไปอีกหนึ่งทีปั้งเรียบร้อยครับแบบนี้เจ็บ skill สองเนี่ยคือมันไกลอะเนาะแล้วมันก็แรงด้วยนะครับพอเอามาเล่นเลนกลางเนี่ยเลนกลางเนี่ยคือมันคือมันหาเงินเก่งกว่า roam นะครับ มัน damage มันก็จะมาไวกว่าเนาะมันจะเป็นตัวโป้ยหนึ่งตัวเลยนะผมเล่นเนี่ย damage สามสิบบวกทุกเกมนะครับ Gildur โหดมากอุ้ย เรียวม้ามันกระโดดพอดีมันหลบทุกอย่างเลยทุกคน ทั้ง skill ผมทั้ง skill อลิสว่ะ
ศัตรูเวทป่าเราแล้ว ยังไม่พร้อม
โอเคเรากลับมาเคลียร์กลางก่อนนะครับ ปึ๊บ skill หนึ่งเนี่ยพุ่งเป็นเวทแล้วด้วยนะครับ อันนี้คือดีมากๆ
ถูกโจมตี
ตอนแรกเนี่ยมันจะสร้างความเสียหายเป็นกายภาพอยู่นะ ตอนนี้เหมือนมันจะเป็นเวทให้แล้วเนาะ เดี๋ยวเราแคมป์ตรงนี้นะครับผมรอดักใครสักคนนะครับ ก็พยายามหยิบมา combo กันเนาะก็พยายามเล่นคู่กัน แล้วก็พยายามทำเกมให้ได้นะครับ อ่ะตรงนี้เดี๋ยวผมจะรับ creep เลนกลางเนาะแต่ว่ามีฉลามอยู่ด้วย ผมอาจจะเปิด stun ให้ก่อนหนึ่งจังหวะครับ แล้ว stun ต่อครับ ฉลามช็อตนี้ผลักเข้ากำแพงครับ เรียบร้อยครับจินน่า คือแทบจะยืนอยู่ตรงนั้นไปแล้วสองวิทุกคนเจอ stun ผมกับ stun อลิสอะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
โอ้ย เวรกรรมแล้วทุกคนผมมาไม่ทันนะดิ โอ้โหไอ้กบเป็นบางต่อยไม่ถึงตัวข้างหลังครับ แบบนี้ก็แย่หน่อย ผมรอ stun อ่า ไฮยาเตะนะครับโอ้โอเค ไม่โดน เล็ง stun เนี่ยเล็งแม่นๆหน่อยนะครับผมกะกะหน่อย มันไม่ได้แบบ กด auto ได้ตลอดนะ ผมบอกเลยว่าควรจะต้องเล็งนะครับ skill สองเนี่ย ถ้าอยาก auto เนี่ยคือเราควรจะต้องเราต้องผลักด้วย passive ก่อนเพื่อให้เขา stun เนาะเราก็ค่อยต่อด้วย skill สอง ผมมาคอยดู buff ให้เพื่อนนะอุ้ย น่าสนใจดี น่าสนใจอุ้ยมันหลบ ulti อลิสเรานะครับ เอ่อไม่น่าจะช่วยได้อะผมไม่ควรที่จะไป ulti stun ให้นะครับ เราไม่ใช่ roam นะครับผมถ้าเกิดเพื่อนโดนเนี่ย ถ้าเกิดเขาอยู่กันเยอะแล้วเราไม่สามารถ ulti ได้หมดเนี่ย ไม่ต้อง ulti เข้าไปช่วยนะ เราอาจจะตายเองนะครับ ย้ำไว้ว่าเราคือ roam เราไม่ใช่ตัวที่ต้องตายแทนเพื่อนนะครับผม โอเค ตรงนี้ฉลามเนี่ยไปเอา blue ฝั่งตรงข้ามมาแล้วเนาะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมตี blue ฝั่งเราเลยแล้วกันนะ ผมสังเกต passive อะ passive มันทำ damage สองจังหวะแล้วเนี่ยทุกคน แรงอยู่นะ skill หนึ่งบวก passive ก็เท่ากับ damage skill สอง skill หนึ่งเลยนะครับ
skill ultimate พร้อมแล้ว
ไอ้จินน่าแบบนี้โดนครับไป stun โป๊ะ stun สองอลิสจับแล้วผมจับต่อปุ๊บปุ๊บโอ้โหจับสามครับตอนนี้ เรียบร้อยแน่นอน
ป้อมเลน Dark ของเรา
จับอย่างสวยครับ วงอลิสวงหนึ่งวงวงอติกิลเดอร์วงหนึ่งครับ รอดยังไงอะ ไอเอ็นดอร์ครับแบบนี้ต้องหาละ อยู่ไหนนะ stun ให้ก่อนเลยครับ เพื่อนแล้วเพื่อนเกี่ยวมาไหมอุ้ยโดนผลัก กระโดดไปฟึบอลิส stun ต่อผม stun ต่อครับ ไม่รอด โคตรจะเอาเรื่อง combo นี้เดี๋ยวเรากลับเลนกลางนะครับผมเดี๋ยวช่วยเพื่อนตีอย่างนี้หน่อย ผมกลับไปรับ creep กลางก่อนนะครับผม
พร้อมแล้ว
ก็ไม่ได้เดินไปบนนะ เลนล่างครับแวนเอ่อเกมนี้ก็ต้องสงสารแวนหน่อยเพราะว่าแวนอาจจะเล่นคนเดียวเยอะนะครับ แต่ว่าผมกับอลิสเนี่ย
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
พยายามทำเกมให้ได้นะครับผม
ถูกส่งออกไป
ขอแค่แวน save ก็พอ แต่ก็อาจจะ save ยากถ้าเกิดโดนล้วงนะครับ อันนี้ก็อย่าเพิ่งไปว่าเพื่อนเราแค่ต้องทำเกมให้ได้นะครับ พอเราทำเกมได้เนี่ยเลนแวนมันจะสบายเองนะครับผม โอเคตรงนี้เดี๋ยวเราโอ้ย
Hmm, note to self, golden armor is stupidly heavy.
skill สองเนี่ยเหมือนมันจะ วงอันเนี้ยมันเหมือนมันจะเผาแบบไม่ถี่แต่มันเผาถี่นะทุกคนวิละสี่สิบ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
โอ้เลนล่างเราโดนรัวๆเลยทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องไปช่วยหน่อยไปแก้หน่อยไปแก้หน่อย
Does anyone else feel that?
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
กระโดดข้ามไปเลยครับ ผมตันโดนกบนะแต่ว่าไปไม่ถึง ไฮยาเตะนะทุกคน ปึ๊บ โอเคตันไม่โดนไม่เป็นไรค่อยๆเล่นได้ รอสตัน อ่ะอ่าไม่โดนแบบนี้ลำบากแล้ว
skill ultimate ยังไม่พร้อม
เฮ้ย ulti ตายไหม ผมไม่ตายโอ้โหผมตายเอง หรือผมควร flick ไป ulti ใส่ฮายาวะแต่ที่ผมไม่ flick ไปหาฮายาเนี่ยผมคิดว่า damage ผมอะไม่น่าจะพอแล้วผมคิดว่าผมน่าจะปิดกบได้ไวกว่านี้กลับกลายเป็นว่าปิดช้าไปหน่อยครับกลายเป็นโดนฮายายิงฟรีเลยอ่าตัดสินใจที่ดีที่สุดเนี่ยอาจจะต้องทิ้งกบแล้วก็หนีหนีเลยนะครับผมไม่ไม่ต้องไปอยากได้กบนะเดี๋ยวเราบอดเข้ามารับเลนกลางก่อนนะครับผม creep มันจะชนนะ โอเคตอนตอนบอดเนี่ยสามารถเล็ง skill ได้เลยนะถ้าเกิดเจอคนนะครับ
สัน skill ultimate พร้อมแล้ว
อ่าโฟกัสเช็ค creep แล้วกันเนาะ ที่ผมไม่รีบ skill สองเนี่ยอ่าผมอยากจะเอา skill สองไว้ต่อนะ โอเคเนี่ยเหมือนเอ้ย สวยจับต่อเลยแบบนี้เรียบร้อยครับสองวง สองวงเหมือนเดิม อ่าโป๊กไป เจ็บนะเจอวงผมกับวงอลิสเข้าไป skill สอง cooldown ไวนะครับผมอ่าเติม damage ให้แวนหน่อยโป๊ะตรงนี้ได้ไหมแวนแวนโอ้โหนิดเดียวไม่เป็นไรเพื่อน ขาดนิดหน่อย stun ไปครับผม
ultimate พร้อมแล้ว
โดนหลังกบเข้าไป โอเค ผมเคลียร์ครับ เรียบร้อยครับผม มันน่าจะทำให้ Gildur ต่อยเป็นเวทไปเลยเนาะ <laughs> ยังต่อยเป็นกายภาพอยู่นะ
Pardon me and my
แค่เราปิดบนนะครับ
โจมตี
muscles.
stun ไม่โดน นี่แน่ คิวหนึ่งเข้าไปต่อย last shot <laughs> โอเคเดี๋ยวเรากลับเลนกลางต่อนะครับเลนกลางมันชนนะ creep ปึ๊บ ปัง
Note to self, golden armor is stupidly heavy.
โอเคอุ้ย skill สอง แรงแล้วนะพันสองเนี่ย ไม่ธรรมดานะครับ damage
skill ultimate ยังไม่พร้อม ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เราไปปิดล่าง เฮ้ย stun ผีเสื้อปัง ตุย อยากตันฮายาจังเลยขอตอนเลือดหน่อยได้ปะ ขอตอนเลือดหน่อยได้ไหมเอาไปหนึ่งทีก่อนดูดิแล้ววงที่แชร์ก็เจ็บนะ <laughs> และเอาไปอีกหนึ่งทีโอ้ยแทบไม่อยากอยู่บนโลกใบนี้แล้วฉลามปิดหลังครับเรียบร้อยครับป้อมครับ เติม damage ไปต่อครับ เอาเลยแล้วกันบูนี้ นี่นะต่อย ต่อย ต่อย ลากเข้าพุ่มก่อน มันไม่เข้าต่อยอุ้ยเอนดอร์มาแล้ว เอนดอร์มาแล้วอึ๊บอึ๊บ เฮ้ยแย่แล้ว อ่ะเหมือนตีให้เขา
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ตีไปรับอยู่ ที่ผมควรกด ulti ไว้ทุกคน ผมแม่งเบอร์อะไรก็ไม่รู้กด ulti มันก็ได้แล้วบูอ่ะ ใช่ไหมเออกด ulti แล้วก็หนึ่งออก พอดีทุกคน เบอร์เบอร์หน่อย <laughs> วันนี้รู้สึกล้าๆแล้วไง
พร้อมแล้ว
โอเค กู อะไรอะคิน่านายโดนอะไรเข้าไปอะ มันแรงสินะนี่แน่ต่อ combo กับบลิสกับผม <laughs> เรียบร้อยเลย นี่แน่ยิงเข้าไปอีก <laughs> โคตรจะมัน combo อย่างเกรียนเลยทุกคน combo เนี้ย นี่แน่ยิงยิงรอยิงต่อรอยิงต่อ ยิงดักหน้า โอเคครับผมกลับมาโซนตรงกลางต่อ ตัวมันโซนไกลมากนะ skill สุดจอดูดิ <laughs> เจ็บครับ นี่ถ้าเกิดอลิสเข้าไวกว่านี้นะได้เล่นหรอกเลยแต่ว่าระยะ skill อลิสเขาไม่ถึงไง ยิงไปโอ้โหสุดจอ <laughs> สุดจอเอื้อมสุดแขนยิงดักหน้าโหคีบบัง รอครับรอครับ ยิงต่อ
ฟ้าเรายังไม่เกิด
เปิด map ให้เพื่อนหน่อยยังไง เฮ้ยกบปุ๊บ ตรงนี้ไม่ใช่ ยิงโดนมีสิทธิ์ตายเนี่ยกบเนี่ย เฮ้ยเอ็นดอเอเรนดออุ้ยยิงไม่โดน <laughs> ตั้งนี่ขัดไป ไม่ได้แล้ว อยากเล่นสินะอยากเล่นสินะโดมยิงโดมยิงต่อ
skill ultimate ยังไม่พร้อม
มาเล่นกับแวนต่อครับเลนล่าง ตัวมันไม่ต้องกลัวตายขนาดนั้นด้วยอ่ะมันมี skill หนึ่งกระโดดได้อ่ะ ยิง skill สองอย่างเดียวเลยมันตัวเนี้ยไม่ทั้งคือไม่ต้องทำอะไรอ่ะเนี่ยยิงสองอย่างเดียว แล้ววิ่งออกมาวิ่งถอย เข้ามาก็ถอยไม่ต้องไป ulti ครับเพราะว่า ulti คือจะตายไปด้วยแต่ตอนนี้ต้องเล่นละต้อง ulti เพราะว่าเพื่อนเข้ายิงไป ก็ยังพอแทงได้ครับตรงนี้ สตัน เฮ้ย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 เบาหน่อยเบาหน่อยเพื่อนเบาหน่อยเพื่อน ไม่ว่าจะเป็นการกด skill หนึ่ง skill สองเอาเนี้ยคือมันจะได้โล่มาเหมือนกันหมดนะครับ ตัวมันก็เลยแบบอ่ะพอจะแท้งได้นิดหน่อยพอจะรับ damage ได้นิดหน่อยนะครับ ใครอ่ะ ไม่ใช่พรุ่งนี้โอเค
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
แล้วเธออยู่ตรงไหนอุ๊ยอยู่นี่ไงจ๊ะ โอ้โห stun ให้เพื่อนจากการ โอเคสวยงาม ปั้ง แต่ว่าไม่มีคนต่อแล้วอ่ะ ผมก็ไม่กล้าเข้าไปอ่ะ ปั้ง
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เฮ้ยเฮ้ย น่าโดนจริงๆเลย น่าโดนจริงๆเลยไปไหนพี่ชาย ผมตามอลิสบูทให้แล้วผมไปผมต่อยผม skill สองล้มครับ อัด Turnbuckle
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เป็นยังไงล่ะ เจอกิลเดอร์หลัง buff เข้าไป ปั่นป่วน meta แล้วจังหวะนี้ผมบอกเลย กิลเดอร์เลนกลาง
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
combo อลิสอย่างเดือด combo กับตัวผมว่าอลิสเนี่ยก็ work แล้ว เพราะว่าตัวพวกโยนโยน skill เนี่ยอันนี้คือเข้าทางเลย แต่ผมจัดการให้ท่านแน่ไม่โดนโอเคแล้วบอกจัดการ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ฮายาเบาฮายาเบาหน่อยฮายาเบาหน่อยฮายาบอกว่าเอ็งอะเบาเพื่อน ยิงแรงเกิน ยังไงเรียวมะ ต้องการสินะอุ้ยไม่โดนเฮ้ย มันแทงเพื่อนเราล้มไปเลย
Bring back the gold
ต้องการสินะนี่แน่เอามาเอ้ยไม่เอาไม่สู้ครับ ไม่สู้ครับเอ้ยปลด ปลดสองปัด skill ทำไมผมไม่ยิง creep วะแต่ว่าฮายามก็ยิงป้อมอยู่ดีโอเค ยิงอย่างเดียวทุกคน วันบันไม่ต้องทำอะไร กด skill สองกด skill สองครับตัวเล่นอย่างง่ายขอแค่ยิงให้โดนก็พอ กะจะยิงดักผีเสื้อซะหน่อย จังหวะนี้ครับปาดขวาไปครับเพื่อหวังผลครับแล้วโดดเข้าไปต่อแล้ว flick เอื้อมเข้าไป งึกงักงึกงักอยู่ตรงนี้ skill สองแบบง้างแบบง้างมือ ง้างมือผลักออก skill สองอีกหนึ่งที ตุยครับผม ก็ชนะ fight เลยอะ fight นี้ มี blue หรือเปล่าโอ้ยมี blue ด้วยล่ะ มี blue ด้วยล่ะ ulti เลยนะครับตอนนี้เรามีบทเรียนแล้วว่าเราควรจะต้อง ulti <laughs> อย่าไปงกมันนะครับผม โอเคแต่ชิ้นสุดท้ายเนี่ยเป็นสมุดเลย มีใครจะออกมาหรือเปล่าตรงนี้ผมโดดเข้ามาต่อยครับแล้ว อ่าแวนมาได้นะพี่เลนกลางจบปะยังนะ ครับเล่นกันต่อครับผม โอ้ยสไลด์มาคือกะจะมาปาด แล้วชงให้แบบนี้หวานเจี๊ยบครับผม
You just made me
อลิสกิลเดอร์
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
รอ stun ดักเอเลนดอร์
โจมตีบ้านศัตรูเลย
แบบคมคม แบบคมคม
skill ultimate ยังไม่พร้อม
โอ้ยผมผมก็หัวร้อนนะเจออย่างเงี้ย skill อยู่นั่นแหละ skill อยู่นั่นแหละมันเป็นยังไง ดักครับดัก
ระวัง Abyssal Dragon
รอดูว่ามีใครใหญ่กันเดินมาเลนนี้หรือเปล่า
skill ultimate พร้อมแล้ว
โอเคเหมือนจะไม่มีนะค่อยๆไปครับเช็คพุ่มนี้ก่อน ละเอียดรอบคอบครับโอเคเขาเหยียบหวานมานะ อืมมันจะเดินมาตรงนี้ผมมาดักอุ้ย
Note to self, golden armor is stupidly heavy.
ไปไปแล้วกันเคลียร์ creep ดีกว่าโอเคครับ เผาฮิตละร้อยนะทุกคนแรงนะ อย่ามาเหยียบพื้นนะพื้น Gildur เนี่ย ไม่ควรเลย ไม่ควรมาเหยียบเลยอะพี่อุ้ยอลิสต่อหูโคตรแรง แบบนี้ผมกระโดดยิง ตีแน่อุ้ยไม่ได้นัดกันครับไม่ได้นัดกันแต่ไม่เป็นไร
Does anyone
คิวสองนี่คือแรงมากเลยนะเนี่ย
draft?
อือหือ เอ็นดอบอกเพิ่งมาพี่ให้ผมกลับไปแล้วเหรอ เฮ้ยเลือดแบบนี้เลือดแบบนี้ เลือดแบบนี้ อยู่ไหนวะ นั่นแน่แล้วเองเลี้ยวไง เองเดินเองโดนแล้วเนี่ยอติเลย นี่แหละอุ้ยไม่โดน รอปุ๊บ มาปัก ปักเอ้ย ไอหมอนี่ไอหมอนี่มันผิว มันผิวไหวปัง โดนอะไม่รู้โดนใครแต่โดน โดน เป็นไงเติม damage จากระยะไกลครับผมพร้อมก็ทำซีซีในจังหวะเดียวกัน <laughs> ยิง อุ้ยดอนปัดเอ้ยจะทำอะไร จะทำอะไรอลิสผม
โจมตีบ้านศัตรูเลย
เฮ้ยรวบอ่าแบบนี้แบบนี้จัดต่อเลยครับผม เข้าไป เต็มอัลบั้มครับ จี จี ครับ ผมเล่นโคตรหนุกเลยว่ะ Gildur ทุกคน มันหนุกเพราะว่ามันได้เล่นด้วยแหละแล้วก็มันมี combo แหละทุกคน ถามว่า Gildur คนเดียวเนี่ยมันเก่งไหมผมว่าคือมันก็เก่ง แต่ผมคิดว่า Impact มันจะไม่เท่าพวก mage อะเพราะว่า mage ทั่วไปเนี่ยมันใช้แทบทุก skill เลยในการที่จะลดเลือดฝั่งตรงข้ามแต่ว่า Gildur เนี่ยมันใช้อยู่แค่ skill สองไง แต่ว่ามันเป็น skill สองที่มี Impact แบบมากๆอะทุกคน มันเลยจำเป็นที่จะต้องมีตัวมาต่อ combo นะครับ จริงๆอาจจะไม่ใช่อลิสก็ได้อาจจะเป็น roam อะไรก็ได้ที่มันสามารถต่อ combo Gildur ได้แต่ว่าที่ผมเชียร์อลิสเนี่ยมันเล่นง่ายครับมันไม่ต้องเอาตัวเข้าไปเล่นเลยมันแค่ poke poke โยนโยน skill เนี่ยฝั่งตรงข้ามก็ไม่อยากเล่นกับเราแล้วนะครับผมก็เลยเชียร์อลิสมากกว่านะครับผมโอเคก็จะประมาณนี้ขอบคุณทุกคนมากๆที่ดูคลิปนี้ก็จะจบนะครับถ้าเกิดใครชอบก็ฝากกดไลค์กันด้วยหรือว่าใครที่ดูกันมานานแล้วยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามไปกันด้วยนะครับถ้าเกิดใครอยาก support กันเนี่ยก็สามารถสมัครสมาชิกเข้ามาได้เริ่มต้นเพียงแค่ยี่สิบบาทเท่านั้นใครสมัครมาแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ